ไปเขียนเอง
ลูกสร้างกรรมไว้เยอะ
อ้าว
ลูกจะมาขอขมา
ลอง
ขอขมากลัวจะไปตกตกนรกซะก่อน
เริ่ม
กลัวจะไปตกนรกซะก่อนก็เลยว่าขอขมาแม่
เริ่มนึกได้แล้วเหรอ
สำนึกผิดแล้วกลัวตกนรก
แต่ก่อนบอกจำอะไรไม่ได้
ก็จำไม่ได้แหละ มันทำไปก็ไม่รู้
ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เริ่มจำ
คือ ไอ้นี่มันชอบเถียงใช่ไหม และมันชอบ แบบเขาเรียกอะไรคัดค้าน
อืม
มันชอบแบบ อารมณ์เสีย หงุดหงิด เหมือนกับ ล้าสมัยไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหม
เมื่อกี้ก็เหมือนกันอ่ะ
ใครนะ
หนูให้มาอย่างนี้ก็บอก ทำไมต้องให้มาด้วยทำไมต้องบังคับด้วย
อ๋อแม่ก็แบบหงุดหงิด
หนูบอกให้มาว่า
ผมหงุดหงิดแต่ว่าเขาไม่อะไร
เขาให้เธอมา
ใช่
แต่เธอบอกทำไมต้องมาครับด้วยฉันไม่อยากมา หรือมาก็มาเองไม่ต้องมาบอก
มาก็มาเองครับ
ทำไมต้องบังคับด้วย เพื่อนเขาไม่เห็นมาเพื่อนที่โรงเรียนมีเขาคนเดียวที่เป็น
อ๋อ
แล้วทำไมต้องมาบังคับด้วยทำไมไม่ให้เขาไปเหมือนเพื่อน
ผีตอนนั้นผีอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ทราบครับ
หรือว่าตัวเอง
ไม่ทราบครับ ตัวเองด้วยแหละ
ตัวเองแสบเลยใช่ไหม
ใช่ ตัวเองอะแสบ
ไม่ไปได้ไหม
อ๋อต่อรองเหรอ มันมันกำลังจะเลี้ยวไป เขาเรียกว่านรก หรือเขาดึงหัวกลับมาทัน มันก็ไปตกนรกซะก่อน
ครับ
อ่าแล้วก็หงุดหงิดใส่ใช่ไหม
ทุกครั้งที่ให้มาจะต้องอย่างเงี้ย
ว่า ตกลงไม่ได้มาเองเหรอ
อืม มาเองก็ส่วนครับ
สิบครั้งมาเองกี่ครั้ง
ก็มันก็มาพร้อมกันนะครับ
ไม่
ตั้งใจอ่ะพี่ตั้งจิตไว้
ตั้งใจแบบตื่นเช้าผมไป
แบบนี้เนาะ
อ๋อ ตั้งใจไม่มีนะครับ
โอ้นี่คือเข้าใจผิด
ทุกครั้งที่มานี่ไม่
จะได้สักพักหนึ่งจะได้ชื่นใจ
นึกว่ามันนึกว่ามันมาด้วยความสมัครใจแบบ
ก็คือ
ไม่แต่ก็มาเดี๋ยวก็ไอ้นี่
อ๋อนี่เขาบังคับใช่ไหม
บังคับส่วนด้วยแล้วก็มาด้วย
โอ้ถ้าไม่บังคับไม่มาแน่นอน เออระเหย
น้อยครับ ก็คือน้อยอ่ะ ถ้าถ้าเขาให้มา
อ๋อนี่เรานึกว่าเป็นเด็กดีแบบสุดยอดเลยโอ้โหเด็กกำลังจะให้รางวัลอยู่ สรุปแล้วแม่บังคับใช่ไหม
ก็บังคับส่วนหนึ่งเลยครับ แต่ว่า
บังคับทุกครั้งอ่ะ
แต่ทุกครั้งครับ ใช่แต่ก็มา
ถ้าไม่เตือนไม่มาหรอกใช่ป่ะ
ถ้าไม่เตือนก็
เออระเหย
ใช่
อ๋อนี่นึกว่าโอ้โหนี่
แต่ว่าบางครั้งก็อยากมา แต่ก็ไม่กล้าบอกแม่ที่ว่าแม่ไม่ให้มาบางครั้งอะ
บางครั้งแม่ก็ไม่ให้มาแต่ว่าร้อยครั้งจะมีสักครั้งหนึ่งที่แม่ไม่อยากให้มา
ใช่
แต่ว่าเก้าสิบเก้าครั้งนี้แม่จะให้มาเราไม่อยากมา
ส่วนน้อยครับ ครับ
อ๋อ
ก็คือเวลาไม่อยากมาคือมันมี มันก็มีการบ้านมีงานอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นข้ออ้างที่ว่าไม่อยากมาครับใช่
ไม่มาเลย แต่ก็ไม่ได้ทำหรอกการบ้านกับเบอร์อะไรนิดหน่อย
ไม่ได้ทำครับ
นี่สรุปแล้ว นี่กระชากหน้ากากกันต่อหน้าสาธารณะเลยนี่ว่า อ๋อนี่นึกว่ามาเพราะว่า เป็นเด็กฟิตเป๊ะ
เป๊ะ
ฟิตเปี้ยไม่มี
ส่วนมากจะถามว่าเกิดมาทำไม เราจะเชื่อได้แค่ไหนให้ไปอ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อมีคัดค้านด้วยหาเหตุผลหน่อย
แล้วบางครั้งเขาก็จะมาถามหลวงพ่อเองว่า ที่ผมเห็นมันจริงไหม
อ๋อเหรออ๋อ
แล้ว มันจริงแค่ไหนอะไรประมาณ
อันนี้มารกินหัวแล้วนะเวลานี้ <laughs> เสร็จแน่นอน
ไปไปมาๆครับแต่ผมก็เข้าใจนะทุกเรื่องที่ว่าท่านท่านพ่อพูดอ่ะ
แต่ก็จะต้องถามให้แบบพูดง่าย ก่อกวน
ครับประมาณนั้นแหละ
ว่า
ไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อกวนแต่ว่าคือคืออยากรู้แล้วก็อยากรู้ว่ามันจริงไหมแต่ว่าทางนี้ก็รู้อยู่ครับแต่ว่าไม่เชื่อขนาดนั้น
ก็ยังเฉยฉายไปเรื่อย
เข้าใจ ครับ
แล้วณเวลานี้ นรกเปิดแล้ว ถ้าไม่ กลับตัวกลับใจขอขมาเสร็จเลย อันเนี้ย ยัง ยังลังไว้ทัน ไม่งั้นก็บ๊ายบาย
เอาสุดท้าย
ดูรูปดูรูปประกอบด้วย
แก้ไม่ได้แล้ว อย่าลืมนะตัวสุดท้าย
แต่แต่ก็ดีอ่ะแต่ก็ดี
นี่เขาจะไปรับตัวมาแล้วนะเนี่ย
กำลังจะไปนี้แล้วเมื่อวานเมื่อวานจะไปตรงนี้แล้วแต่ว่าดึงไว้ก่อน
เมื่อวานเกือบจะแบบ
ใช่
ทะเลถลายไปแล้ว
ใช่
เมื่อวานจะไปกับใคร
มีสัญญาณเตือนอะไรอย่าง
อืม
สัญญาณเตือนปี๊ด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 
ปู่เวทก็หาย
ปู่เวทก็หายแล้วก็แจกันก็แตก
อะไร กันก็
ฝันก็ร้ายฝันร้ายติดต่อกันครับ
ใช่
เหรอ
ใช่
โอ้จวนละจวนละ จวนจะได้ไปนั่งนอนแท่นนี่แล้ว
มันก็แบบว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาผมก็เลยแบบว่า ยัง ยังนึกอยู่ในใจคือมันก็อยากอยากอยากสบายอยู่แต่แต่อีกใจหนึ่งก็คือถ้ายังสบายอยู่มันก็ไปทางนั้นอ่ะมันก็ไม่มีอะไรดีไงมันก็
ก็เลยมาก็มา
ไม่ได้ มันก็ต้องมาแล้วทำอะไรไม่ได้ฟังเทศน์ตอนตอนเช้าของหลวงพ่อก็ พอฟังปุ๊บก็ไปทำพานแล้ว คือสั่งไม่ทัน
อ๋อนี่ฟังเมื่อเช้านี้
ใช่
ทำเองเหรอว่าไง
ทำเองครับ
ทำเอง
กตัญญูเหรอทำเองเลยเหรอ
ทำเองไม่ไม่วาดสอน
กะว่าไม่ทันแล้วใช่ไหม
กล่าวว่าไม่ทันครับก็เลย
ไม่
คือตอนที่ฟังผมก็ มีมีมีเถียงมีเถียงในสิ่งที่ท่านพ่อพูดด้วย
ซึ้ง มีเพียง นะ
เถียงในความคิดนะครับว่าอาจจะอาจจะยังมันอาจจะยังไม่ถูกหรือว่ายังไงหรือว่าเรายังทำไม่ได้ ประมาณนั้น
ยังมีคัดค้านบ้าง
ใช่ครับ
แต่คิดไปคิดมากูไม่รอดแน่
ไม่รอดครับ ที่พูดมาเป็นความจริงทุกอย่างเลยมันก็ไอ้นี่ไม่ได้
อ้าว ไอเอาเก้าอี้ให้แม่นั่งหน่อยสิ กราบเท้าเก้าอี้เตี้ยก็ได้มีป่ะ
เก้าอี้อยู่นู่นนี่ก่อนอยู่
เก้าอี้ขาวเก้าอี้อะไร
ไป
เขาเรียกว่าพิธี
หลวงพ่อลูกลากลับ
สาสาธุขออนุโมทนาด้วย พิธีดึง ลูกออกจากนรก <laughs> เสร็จแน่เลย
สูงเลยนะ ทำไมสูง
เอาลองคิดคำพูดเองเด้
ทำเองมาตั้งแต่เช้าเลย
อันที่หนึ่งกราบเท้าแม่ก่อน อ่าเนี่ยเนี่ย
<laughs>
แม่ไม่ต้องเอามือยกมันไหว้มันหรอก เข้าไป
ไม่ไม่ไม่ต้องยกมือให้อยู่
เออ เอา พูดเด้ ข้าพเจ้าตั้งแต่เกิดมาในท้องเบียดเบียนมาตลอดเลย เบียดเบียนตั้งแต่เข้าไปอยู่ในท้องแล้วไง
ใช่
พูดไป
ตั้งตั้งใจดี
แม่จะตายเพราะลูกหลายครั้งแล้ว ทั้งอยู่ในท้องและนอกท้อง อืม มาเถียงช็อตช็อตตบ
ผมไม่รู้จะพูดอะไร แต่ว่า ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ คิดไม่ออก
อ่า นึกให้ดี ว่าถ้ามีเอาแตงโมไปใส่ในท้องเธอเก้าเดือนน่ะเธอจะคิดยังไง
อืม
ไหวเปล่า
ไม่ไหวครับ ก็ต้องขอบคุณนะ
อ่านี่แหละผมทรมานแม่มาตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว เออพูดไปด้วยพูดความจริงอ่ะ แต่ฉันเอาเอาลูกอะไรวะลูกเหล็กอะไรใส่ในท้องเธอก็ได้ให้มันเดินไปเก้า
ใจต้องมีใจ คือ
เก้าวันก็ตายแล้ว
พูดไม่ได้ขนาดนั้นอะ มันพูดไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ สิ่งใดที่ลูกทำมาตั้งแต่ อยู่ในท้องจน
ผมอันที่หนึ่งผมชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เกิด ผม ผมชื่อชนาทิพย์บัวลาเป็นชื่อที่แม่และพ่อตั้งให้
อ่าผมเบียดเบียนแม่ตั้งแต่
ผมเบียดเบียนแม่ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึง
เออเนี่ย
ปัจจุบันนี้ที่มีชีวิต
แม่ไม่หลับไม่นอนแม่อ้วกแม่ทรมานแม่ปวดแม่เจ็บ แม่หิวกระหายแพ้ท้อง สารพัด ไม่หลับไม่นอน เรียกว่าจวนจะตาย เพราะผมเบียดเบียนแม่กระทืบแม่ในท้องด้วย แล้วก็ ทำทุกอย่าง และแม่ก็ยัง รักผมดูแลเอาใจใส่ แท้ที่จริงแล้วผมเป็นหนี้ชีวิต ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วแม่
เป็นหนี้ชีวิต
ถ้ารู้ว่าเป็นลูกไม่ดีนะ กินยาขับมันมันตายไปเลยดีกว่า แม่ก็ไม่ยอมกิน เอามาลุ้นเอามาเลี้ยง เอามาปลูกฝังเอามาให้ โอกาส และ พอออกมา แม่ก็ห่วงผม ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผม ส่งเสียงร้อง เขาก็เป็นห่วงผม และจากนั้นเป็นต้นมา แม่ก็ทรมานใจกับการห่วงผมทุกวินาที จนถึงปัจจุบัน เสียสละทุกอย่าง เหนื่อยทุกอย่าง และหาแต่ของที่ดีๆมาให้ผม ตลอดเวลา ไม่ให้น้อยหน้า ไม่ให้ อายผู้คนเขา และก็ ยามเจ็บยามป่วย แม่ก็ ป่วยไปกับผมด้วยเออนี่ พาหาหมอ มาเช็ดเนื้อเช็ดตัวขี้เยี่ยวเต็มไปหมดแม่ไม่รังเกียจเลย หุงข้าวหุงปลาให้กิน และคอยดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลา พูดได้ แม่ก็ดีใจที่สุด เดินได้แม่ก็มีความสุขที่สุด ไม่พิกลพิการแม่ก็ มีแต่ความ ยินดี โชคดีเออ และก็หาที่เรียนที่ดีให้ผม หาเสื้อผ้าที่ดี ที่พอจะหาได้สูงสุดให้ผมเออดูสิ อาหารก็ทำให้ทุกมื้อ แล้วกินนมแม่เปล่า กินอีกเอาเลือดเข้ามากินอีกโอ้ยมึง โอ้โหมึง เบียดเบียน ตลอดเลย เอา เลือดเอากระดูกเข้ามาใส่ตัวเราเองอีกอืม แล้วก็ห่วงตลอดเวลา ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบแล้วใช่ไหม ได้ไหมในโลกนี้ในจักรวาลนี้ หาคนที่จะมาเสียสละให้เราแบบนี้มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเพื่อนที่เพื่อนที่เรารักที่สุดมันช่วยเราขนาดนี้เปล่าเนี่ย มันจะเลี้ยงข้าวเราได้กี่มื้อ มันให้เรานอนที่บ้านมันได้กี่วัน ไม่ให้นอนด้วย เสื้อผ้ามันซื้อให้เราใส่เปล่า ไม่สบายมันหายาให้เรากินหรือเปล่า
ไม่ครับ
มีแต่แม่คนเดียวเท่านั้นเวลาลำบากหันหน้าแม่จ๋าคนเดียวเวลาสบาย เพื่อนจ๋าอย่างเดียวโอ้โห อกตัญญู <laughs> เข้าใจเปล่า สำนึกก็ยัง
สำนึกแล้วครับ
สำนึกแล้วอ่า อันที่หนึ่งต่อไปจะไม่เถียงแม่ใช่ไหม
ครับ จะไม่เถียงแม่แล้วครับ
แม่จะถูกแม่จะผิดไม่เถียงใช่ไหม
ครับ
ไม่โกรธในใจใช่ไหม ไม่เถียงปากใช่ไหมแต่ใจยังต้องแบบว่าปล่อยวางได้ไหม
ได้ครับ
เออ และคำให้ดีนะว่าแม่เขาก็ไม่ได้เรียกว่าเข้าใจโลกทั้งหมดอาจจะเข้าใจถูกบ้างผิดบ้างโลกโลกมันเปลี่ยนไปเราก็อย่าไปคิดว่าแม่โง่เข้าใจเปล่า
ครับ
พอแม่ไม่เข้าใจแม่ก็เลยต้องอะไรอ่ะแม่ก็เลยจำในสิ่งที่เคยถูกปลูกฝังมาและก็เข้าใจว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็จึงมาแนะนำเราหากว่าเราไม่เข้าใจก็เงียบไว้ไม่ต้องเถียงไม่ต้องไปดูถูกแม่ไม่ต้องไปเยาะเย้ยพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจเคยเปล่า
เคยครับ
บ่อยไหม
บ่อยครับ
โอ้โหต่อไปนี้ <laughs> อย่าทำร้ายด้วยวาจาได้ไหม
ได้ครับ
อ่านิ่งไว้เบาไว้จิตใจก็อุเบกขาทำในสิ่งที่แม่ไม่ทุกข์ใจได้ไหม
ได้ครับ
อ่าและสำนึกผิดแล้วใช่ไหม
สำนึกผิดแล้วครับ
สำนึกผิดขอโทษหรือเปล่า
ขอโทษแม่ แล้วก็ขอขอบคุณแม่
อ่าขอโทษด้วยอะไรอุปกรณ์อะไรที่เตรียมมา
ด้วยพานขอขมาที่ผมได้ทำขึ้น
อ้าวพานขอขมาบายสีอ้าวแม่เอ๋ยลูกทำด้วยความรักเคารพและก็สำนึกผิดแล้วฟังธรรมใช่ไหมอกตัญญูไม่มีวันเจริญเข้าใจเปล่ามีแต่ความเดือดร้อนตกต่ำแล้วก็จะต้องกลายเป็นผู้ที่เดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นอ่าอ้าวขอขมากรรมด้วยใจเปล่าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจบัดนี้อ้าวน้องอีกคนหนึ่งด้วยนี่ก็ขอขมาด้วยทะเลาะกับแม่ระวังให้ดีตัวแสบนี่ก็เหมือนกันนะจะได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมจะได้เจริญรุ่งเรืองเข้าใจเปล่าชีวิตเราเนี่ยนะถ้าเราอกตัญญูต่อพ่อแม่อย่าหวังความเจริญไม่มีวันที่จะประสบผลสำเร็จเราจะเจอวิบากกรรมจะมีแต่คนเกลียดชังเราและมีแต่คนขัดขวางเรารังแกเราอ้าวข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว
ทำด้วยใจครับ ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วครับ ขอขอบคุณแล้วก็ขอขมาแม่ครับ
อ้าวสาธุอ้าวอ้าวแม่กราบลงไปที่เท้าสองคนเลยไอ้นี่ก็บื้ออีกแล้วนี่ที่ตัวแสบเข้าใจเปล่าแม่นี่นะทรมานมากอย่าอันที่หนึ่ง อย่าทำให้แม่ต้อง หนักใจ ทรมานใจ เสียใจเข้าใจเปล่า เอาแปลว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องเราก็เงียบปากแล้วก็หลบไปหน่อยนึง เข้าใจเปล่า อ้าวต่อไปนี้เอาแม่ เอาเอาพานไปเสียครอบหัวมันแม่เอาโหสิกรรมหรือเปล่า
เอาโหสิกรรมให้ลูก
อวยพรให้มันไปด้วย
ก็ขอให้ลูก เป็นเด็กดีแล้วก็
ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
เดินตามรอยพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็
แม่จะไม่ให้ลูกตกนรกใช่ไหม
มีความสุขความเจริญ ก็ขอให้ มีสติทุกย่างก้าวแล้วก็เดินตามรอยพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัยอะไร
ยกโทษทุกอย่างตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเปล่า
ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันก็ขอให้ ทาง ทางธรรมแล้วก็แม่ก็ภูมิใจที่มีลูกดีแล้วก็ได้เดินทางนี้ที่ผ่านๆมาแม่อโหสิกรรมให้ ให้ชนาทิพย์ เดินทางธรรม
เน่เน่เน่ ขอให้พ้นจากมารด้วย
ให้พ้นจากขอให้พ้นจากมา
ปีศาจด้วย
พ้นจาก ศัตรูหมู่
พาลคนเลวคนชั่ว
ขอให้พ้นจากศัตรู
เพื่อนชั่วด้วย
เพื่อนชั่วศัตรูหมู่มารปีศาจ ขอให้เจอแต่สิ่งดีสิ่งเป็นมงคล
ไปเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลก
ขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมขอ
และทางธรรมเออนี่แม่เขาอวยพรนี่สบายแล้ว
เจอ สมบัติ
อ่าลบชื่อออกจากนรกก่อน
ขอให้ได้เจอสมบัติของพระพุทธเจ้าสมบัติที่ประเสริฐที่สุดของพระพุทธเจ้า ชอบได้ด้วยพระองค์เองนะลูกนะสาธุ
อ๋อถูกไอ้นั่นใส่หัวมันด้วยไอ้นี่ก็ตัวแสบนะเด็ก
เป็นเด็กดีนะลูก
และถ้าเธอมีลูกก็ขอให้ลูกเธอเป็นคนดี มีความกตัญญู เพราะว่าไอ้พวกที่ พ่อแม่ไว้ไม่ดี เจอลูกไม่ดีแน่นอนเออนี่มันเป็นกฎแห่งกรรมสาธุเอา เอาไปให้ ไหว้พระแม่ธรณีเป็นพยานเออ เอาโชคดีเอา เอามาสามคนเลยมาต้มน้ำมนต์หน่อยดิ ระวังนะ พระนิพพานจะหลุดมือไป เข้าใจเปล่าให้เธอได้ลูกที่ดีเป็น อภิชาติบุตรนี่นี่ นี่เป็น ผู้มีบุญญาธิการนี่เป็นผู้ ชนะมาร ร้อย นี่แหละคือ ความกตัญญูที่กล้าแสดงออก และบ่งบอกถึงสติปัญญาชนะจิตใจเข้าใจเปล่า ทำให้คนอื่นช้ำใจเนี่ยมันง่าย แต่ทำให้คนอื่นเขาสุขใจเนี่ยมันยาก ใจเปล่า ถ้าจะนับ เป็นจำนวนไม่สามารถจะหาอะไรมาทดแทนบุญคุณพ่อแม่ได้หรอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่นี่แหละ ดูเด้ ผิวดำไหม้หมดแล้ว อยากจะขาวนวลแต่ง วิ่งเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกไม่มีข้าวกิน กูเอาหมดทุกอย่างไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกัน เป็นห่วงทำไปก็นึกถึงโอ้ยลูกเราเป็นยังไงนะตอนนี้กลับมาจะได้คุยกันหรือเปล่าจะได้เจอกันหรือเปล่าจะได้แบบว่ากินข้าวแบบมีความสุขหรือเปล่า ไม่ทำอะไรเลยจะไม่เชื่อผมนะ กูเซ็งชีพลืม เลิกเลยนะเข้าใจเปล่า จำไว้นะเข้าบ้านยกมือไหว้สวัสดีครับแม่เข้าใจเปล่าก่อนไปบ้าน ผมไปนะแม่ยกมือด้วยเข้าใจเปล่าวันนี้ก็ให้พรเขาโชคดีลูก เข้าใจเปล่านี่ความเป็นไทยอยู่ตรงนี้ ถึงทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ยังแสดงความ เขาเรียกความเคารพที่ทำให้ลูกสบายใจเอ้ยบ้านอื่นมาเห็นอุ้ยลูกมันเป็นเทวดาเปล่าวะ ใช่เปล่าโอ้เขาจะได้โอ้โห และเทวดาก็จะสรรเสริญเมื่อเทวดาสรรเสริญ เทวดาก็จะเปิด บุญบารมีสิริมงคลโชคลาภเงินทองมันก็จะไหลเข้ามา จำให้ดีนะ ทะเลาะกัน ว่ากันตีกัน เงินไม่เข้า และ ที่มีอยู่จะเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ปีศาจมารจะเข้าแทน แต่ถ้า มีแต่ความเคารพ ศรัทธาเกรงใจกันพูดกันดีๆด้วย ปิยวาจา มันจะเป็นสิริมงคลขอจะไปดึงโชคลาภมาด้วยเข้าใจเปล่าเงินทองจะได้ไม่ขัดสน นี่ขอให้โชคดีทั้งหมดทุกคนที่ มีสติมีปัญญาและก็มีบุญบารมีกันด้วยเถิด แล้วเวลาไหว้พระสวดมนต์น่ะ นี่ บุญใดที่ผมทำมา ผมขอให้แม่ผมด้วยแข็งแรง ไม่มีโรคไม่มีภัยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีคนเลวคนชั่ว มาก้ำกาย ขอให้แม่มีเงินมีทองมากมายมีสติมีปัญญามีบุญบารมีด้วยเออนี่พอของีปั๊บเดี๋ยวเทวดาเขาจัดให้เข้าใจเปล่า แบบนี้
ไม่ยอมหรอกนะ
ขอให้แม่ไปอยู่ยุคศรีวิไลด้วยอยากให้ไปเปล่า อ่าเราก็ต้อง เราก็ต้องเป็นคนเบิกทางให้เขาด้วยเข้าใจเปล่า ไม่ทะเลาะเขาอยู่ได้
ตอนจะถามถามหนูเยอะ
อะไรนะ
แม่ให้แต่หนูไปแล้วแม่เคยไปบ้างไหมล่ะ
แม่ไปก็ไปกินข้าวถึงโรงเรียนเลย เข้าใจเปล่า
ไปแล้วแม่ก็ทิ้งทุกอย่างไปเลยสิแม่ก็ไป
อ่าอ่าเป็นว่า
น้องมันเรียนอยู่ป ห้ามันต้อง
ใช้เงินตลอดทุกวินาที ไม่ใช่เฉพาะตอนนี้นะ
แม่ทิ้งสิแม่ทิ้งทุกอย่างแม่ต้องทำให้หนูดูก่อนแล้วถึงจะมาค่อยสอนหนู
อ่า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 
บางครั้งก็ยังเรียนอยู่แม่ไปไม่ได้เพราะน้องต้องส่ง
เขา ถ้าเขามีคนทำงานหาเงินได้เขาก็มาได้ อันนี้ถ้าเขาทิ้งคนหนึ่ง เรือก็ล่มเลยเข้าใจเปล่า เขาก็ต้องอาศัยเธอที่มาผลิตบุญส่งไปที่บ้านเข้าใจเปล่า
โอเค
อย่างน้อยๆเธอก็ รอดไปก่อนก็โอเควะเพราะคนสองคนเข้าใจเปล่ามีตลอนตลอนอยู่กับเพื่อนเสาร์อาทิตย์ ไปมั่วกันงี้ แล้วพลาดไป ก็ถูกเขาล็อกอีกซวยเลย ไปหาเงินอีก ไปไถ่ตัวอีกตาย
ทีนี้
มาอยู่เนี่ยปลอดภัย ได้บุญได้กุศลด้วย อ่า
ทีนี้แม่ก็บอกว่าให้หนูมาเดี๋ยวแม่ขอเกาะหนูได้ไหมแม่ไปสร้างเองเลยไม่ต้องมันจะดีกว่าไหมไม่ต้องมาเกาะหนู
อ่า <laughs> คือเงี้ย เขายังไม่โตแต่กำลังจะโตแล้ว แม่ก็บ้านนอกไงไอ้พูดบ้านนอกไงเขาก็พูด <laughs> เขาก็พูดแบบที่ รู้จักใจ
เพราะว่า แก
เขาก็อยากเกาะจริงๆอ่ะมาไม่ได้ก็เกาะลูกวะ
เขาพูดอย่างนี้
เออก็มาถึงก็บอกว่า มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าแม่เขาก็ขอเกาะบุญผมก็ขอให้บุญนี้ไปถึงแม่ด้วย อะไรที่ผมทำก็ขอให้แม่ได้ด้วยเข้าใจเปล่า อ่าเรียบร้อยเอาไปนั่นเลยไปไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะเอาไปไหว้ธรณีหมดเลยดีกว่า แต่บอกพระแม่พระแม่ธรณีมีความรักที่ยิ่งใหญ่มีอะไร
ไม่เรื่องที่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นเคยเป็นพี่เขากัน
อ่า
เขาจะเขาจะร้องไห้
จะร้องไห้วิญญาณเหรอ ใช่
สิ่งหนึ่งที่เคยเป็นพี่สาว
แม่กำลังยืนอยู่บนเส้นด้าย
หาย
ถ้า ผิดเวลาผิดสถานที่ผิดโอกาส ได้ขาด ตกเหว เสียเวลาไปอีกยาวนานเลย
ฟังจากที่
ว่าว่า
เตือนอะไรน้อง
จิตจิตเดิมที่เคยเกิดเป็นพี่น้องเขาอะเขาจะลอง
เอาพวกนี้ใช่ไหม อ่า ก็จับมืออวยพรให้เขาไปพากันไปถามพี่น้องสี่แม่ก็ว่ากันไป ไอ้นี่
จับจับ จริง
จับพี่เขาไว้ เดี๋ยวเขาจะ ประทานพรให้ไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า ขอให้เธอ ผ่านพ้นอุปสรรคและเข้าถึงความสำเร็จสูงสุดทางโลกและทางธรรม อืม
ขอให้ ชนะมา
ดีละอ่า
ชนะมา
ไม่มี ความรักอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่ากับแม่ไปนั้นไปไหว้แม่ธรณี แม่เขารักทุกคนอืมไปเนี่ยพากันไปด้วยเธอด้วย สาธุ เออไปด้วยพาเขาไปด้วยไปบอกแม่ธรณีด้วย คุ้มครองดูแล
ดีดี มันไม่ใช่คนดี มันสู้คนดีไม่ได้